สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับโม้ก่อนเกมกับแว่นวางบอลนะครับ วันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับบุกไปเยือนกับ ของเรือใบสีฟ้านะครับก็มาดูซิวันนี้จะเป็นยังไงนะครับไปรับชมกันก็มาดูนะครับของนะ แมนยูนะครับเพิ่งไปบุกไป ชนะของวิตอเรียพาเซนมานะครับแต่ทางด้านของ แมนซิตี้ก็ย่ำแย่ขึ้นทุกวันทุกคืนเลยนะครับก็ไป บุกไปแพ้ยูเวนตุสมานะครับในเกมกลางสัปดาห์นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็ดูแล้ว ค่อนข้างจะมีปัญหาของสำหรับแมนซิตี้หรือว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับกุนซือใหญ่ก็ค่อนข้างจะเครียดทีเดียวนะครับก็มาดูแล้ววันนี้แมนยูบุกมาเยือนนะก็เป็นรอง head to head นะครับที่เคยเจอกันมานะครับเพราะแมนยูบุกมาเยือนก็แทบจะไม่เคย ชนะเลยช่วงหลังๆนะครับแต่วันนี้นะครับมีโอกาสดีแล้วแมนเชสเตอร์นะครับยูไนเต็ดนะ นายใหญ่รูบิโนมรินนะครับก็เข้ามาคุมทีมนะครับด้วยรูปแบบแผนการเล่นแบบใหม่แล้วก็แมนซิตี้ก็ช่วงนี้ฟอร์มตกนะครับก็ระส่ำระสายเลยนะนักเตะหลายๆคนก็ฟอร์มตกนะครับกองหลังก็อาจจะเจ็บอยู่นะครับตัวหลักๆก็หลายๆคนนะครับแต่วันนี้มาดูนะครับผู้เล่นของแมนซิตี้สักนิดหนึ่งเจ้าบ้านนะครับว่านะมีใครลงกันบ้าง11ตัวผู้เล่นนะครับไปดูกันนะครับนะ ทางด้านของผู้รักษาประตูของแมนซิตี้นะครับเป็นทางด้านของโอเตกานะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายของเป็นกวานเดียโอนะครับก็ทางด้านขวาเป็นทางด้านของวอลเกอร์แน่นอนแบ็คขวานะครับตัวหลักก็กองคู่เซนเตอร์นะครับ2คนก็เป็นซิมสันนะครับแล้วก็ทางด้านของรูเบนดิอัสนะครับ และคู่กองกลางตัวรับนะครับขาดไปไม่ได้เลยก็ช่วงนี้ก็ต้องใช้งานอย่างของทางด้านของกุนโดกันนะครับแล้วก็ทางด้านของเบเตอร์ ซินวานะครับเบโดฟินวาแล้วก็ทางด้านซ้ายนี้น่าจะกลับมาใช้ทางด้านของกิริตได้แล้วนะครับทางด้านซ้ายตัวลุกนะทางด้านขวาก็เป็นทางด้านของซาซินโยและกองกลางเพย์เมเกอร์หายเจ็บกลับมาก็เป็นทางด้านของเควินเดบอยนะครับกองหน้าตัวเป้าช่วงนี้ฟอร์มตกมากๆเลยครับทางด้านฮาแลนด์เรานะครับก็ดูแล้วนะฮาแลนด์นะผลงานดีมาตลอดช่วง ก่อนหน้านี้มาพักหลังฟอร์มเริ่มตกนะครับแล้วก็มาดูของแมนยูกันบ้างแล้วกันนะครับผู้เล่นที่คาดการณ์ที่จะมาบุกมาเยือนนะของแมนยูเราก็นะครับก็เป็นทางด้านของผู้รักษาประตูครับเป็นโอนาน่านะครับคู่เซนเตอร์3คนเป็นมาเซอุยนะครับทางด้านเดลิกแล้วก็ทางด้านซ้ายของเป็นทางด้านของมาร์ติเนสนะครับ คู่เซนเตอร์3คนนี้นะดูดีสุดในช่วงนี้นะครับนะ ก็น่าจะลงทำการไปก่อนนะครับ 4กองกลางนะครับตัว ทั้งฟูลแบ็กแล้วก็ กองกลางนะครับนะก็ทางด้านขวาก็เป็นทางด้านฮามัดไดโลนะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายก็เป็นดาโลนะครับคู่ตรงกลางไมนูนะครับแล้วก็อูกาเต้นะครับแล้วก็ playmaker นะครับทางด้านของบรูโน่ เฟอร์นันเดสแล้วก็ทางด้านการลาโชนะครับวันนี้คาดการณ์นะน่าจะได้ลงก่อนแล้วก็กองหน้าตัวเป้าก็เป็นทางด้านอย่างฮอยลุนนะครับฟอร์มร้อนแรงนัดที่แล้วยิงถึง2ลูกเลยนะครับที่บุกไปเยือนของวิตเรียพาวเซนนะครับก็ได้ลงต่อเนื่องเลยนะครับวันนี้แมนยูมาบุกมานะครับผมดูแล้วยังไงนะ อาจจะมีดีแหละยังไงวันนี้ขอโม้หน่อยนึงนะครับมีดีเพราะว่าแมนซิตี้ช่วงนี้ฟอร์มตกแมนยูบุกมาเยือนมีลุ้นอาจจะชนะได้นะครับนะผมว่าไม่แพ้ออกมาแน่นอนนะครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดช่วงนี้นะครับก็อาจจะนะล่องลอยบ้างนะครับ2นัดที่แพ้มาแล้วนะครับ กุนซือนะรูเบน อมรินก็ผมว่าน่าจะปรับ หมากให้มันดีขึ้นนะดีขึ้นทุกวันทุกวันแหละที่เขาคุมทุกนัดเขาต้อง ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จให้ได้นะครับให้กลับมานะให้ ลุ้น top four กันให้ได้นะครับเพราะตอนนี้แมนยูนะครับอยู่อันดับที่นะครับก็ ค่อนข้างจะไม่ดีเท่าไหร่อันดับที่13นะครับ แข่งไปทั้งหมด15แล้วนะครับ ทั้งหมดแล้ว15นัดก็ ชนะ5นะครับเสมอ4แพ้6เลยนะครับแมนยูนะเสียถึง18นะครับลูกเลยนะครับได้19นะครับมีทั้งหมด19แต้มแล้วตอนนี้นะครับแมนยูนะครับแต่แมนซิตี้ตอนนี้ก็อยู่ทาง top 4นะฮะอยู่อันดับ4นะครับแข่งทั้งหมด15นัดเหมือนกันนะครับก็ชนะถึง8เลยนะครับ เสมอ3แพ้4นะครับก็ตอนนี้ยิงไปแล้วทั้งหมด27ประตูเสีย21นะครับก็กองหลังค่อนข้างแย่เหมือนกันช่วงนี้นะครับเสียประตูง่ายนะครับแมนซิตี้นะครับแล้วก็ได้แต้มถึง27แต้มแล้วตอนนี้นะครับก็ตามที่1อย่างลิเวอร์พูลถึง8แต้มเลยนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างห่างทีเดียวนะแมนซิตี้ก็ปีนี้ดูแล้วลุ้นแชมป์ยากนะครับก็ ว่ามาคุยวันนี้แหละคู่รักคู่แค้นอย่างแมนซิตี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของผมเนี่ยน่าจะบุกมามีแต้มแหละหรือว่าจะเบียดชนะไปได้ช่วงนี้แมนซิตี้ฟอร์มตกผมว่ายังไงก็นะมาช่วยลุ้นกันให้แมนยูบุกมาชนะให้แมนซิตี้เราสามารถใส่อีกรอบหนึ่งให้เป็นได้นะครับใครนะครับต้องการเพิ่มเติมนะครับ นอกเหนือจากนี้อยากเอาเข้ามาเป็นครอบครัวกับแว่นวางบอลนะครับที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็ใต้คอมเมนต์ทุกครั้งเลยที่ผมบอกนะครับก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันเยอะๆนะครับข้างในนั้นนะผมจะส่งของขวัญรางวัลให้ถึงหน้าบ้านเลยใครเข้ามาเป็นครอบครัวกับผมนะครับก็อยากจะฝากเอาไว้นะครับก็นะวันนี้แมนยูนะครับ รีวิวก่อนเกมเลยก็อยากจะให้นะใครแฟนแมนยูก็เม้นต์มาคุยกันหน่อยว่าจบสกอร์เท่าไหร่แล้วก็ช่วยเชียร์กันว่าแมนยูนะครับ บุกมาเยือนนะครับนะวันอาทิตย์เนี้ยนะ 5 ทุ่มครึ่งของบ้านเราเนี่ยว่าจะเป็นยังไงนะครับช่วยเม้นมาพูดคุยกันหน่อยแล้วกันนะครับก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้เดี๋ยวก็ฝากกดติดตามแว่นวางบอลทุกช่องทางนะครับช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทาง TikTok นะครับยังไงก็มาพูดคุยกันแล้วกันนะครับช่วงนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันเรื่องต่างๆนานานะครับกับแมนยูแล้วโม้ก่อนเกม EP ต่อไปนะครับ EP นี้ EP ที่ 8 แล้วนะครับก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแว่นวางบอลนะครับแมนยูนะครับยังไงปังๆไปด้วยกันนะครับถ้าใครเชียร์แมนยูช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ